อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับแม่นะครับแม่หลายคนถามว่าแอดประวัติแล้วของแอดประวัติแล้วทำไมไม่ปล่อยบ้างว่างั้น <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ปล่อยไม่มีเวลานะพอดีเมื่อวานนะครับ ก็เหลือข้าวอีกประมาณครึ่งหนึ่งเก็บได้ละครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเยอะแค่ไหนไม่รู้หรอกครับ ก็ทำทำไปตามภาษานะครับ ก็ เป็น เราอยากทำแล้วก็ทำให้ที่สุดนะครับ ก็ เหนื่อยเมื่อยนะครับหมดมือด้วยครับอ่ะมาดูนะครับของแอดประวัติเนี่ยสถิติของแอดประวัติเนี่ย นะครับ งวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษาเนี่ยหลุดบอกแล้วหลุดเนี่ยเคยพูดไว้แล้วว่าหลุดนะหนึ่งเมษานี่หลุดนะนะครับอ่ะมาดูสิบหกเมษานะมาดูสิบหกเมษาของแอดประวัติ อันนี้หนึ่งเมษานะหลุดไปแล้วนะครับ อันนี้สิบหกเมษานะครับสิบหกเมษาศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้าหกห้านะครับหกศูนย์ศูนย์ห้าหกห้านะครับ แล้วก็ อ่า ห้าเก้า เก้าสี่แล้วก็ห้าสี่นะครับอ่ะนะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามองเป็นตัวไหนเด็ดนะครับ ยังไม่กล้าบอกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าชอบสุดก็น่าจะเป็นหกห้ากับห้าสี่นะครับ นะหกห้ากับห้าสี่แล้วก็สี่เก้านะครับเก้าสี่ เก้าสี่ชอบนะครับ แต่ว่าเด็ดนี่จะชอบโซนหลังอยู่หกห้ากับห้าสี่นะครับอ่ะนะครับ ใครขึ้นชอบ ก็ เอาไปพิจารณาดู ถามว่า เข้ามาจากงวดแล้วแอดว่าสั่นเอามาเบิ่งกันนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับ จะเข้ามากี่งวด ปีนี้ ขอปีนี้ปีเดียวนะครับ ปีนี้ปีเดียวนะครับอ่านะครับ เมื่อสถิติปีที่แล้วสิบสองงวดครับ สถิติปีที่แล้วสิบสองงวดนะครับ อ่ะปีนี้ หนึ่ง หนึ่งอ่ะสองมกราเข้านะครับสิบเจ็ดมกราหลุดนะครับ ไม่เข้านะครับอ่ะกุมภาไม่เข้า อ่ะสิบหกกุมภาก็ไม่เข้านะครับ แล้วก็มามีนา มีนาทั้งเดือนนะครับ มีนาทั้งเดือนก็เข้านะครับ อันนี้อ่าสิบหกมีนาก็เข้านะครับอ่ะ เมษาหลุดนะครับ แต่ว่าที่แอดพูดอ่ะคือเมษาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ อ่า เมษานะ หนึ่งเมษาเมื่อปีที่แล้วไม่เข้านะครับอ่ะนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมษาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่เข้า แต่วันที่สิบหกเมษาเนี่ยนี่เห็นไหม สิบหกเมษาเนี่ยเข้านะ แล้วก็มา อ่า เดือนหน้าเดือนหน้า สอง พฤษภาคมนะเดือนหน้าก็เข้านะเดี๋ยวมันจะเข้ากันสี่งวดติดนะเห็นไหม สี่งวดติดนะ มารอติดตามนะรอติดตามว่าจะเข้าหรือไม่เข้ากันมาลุ้นกันนะครับอ่ะ ว่า งวดนี้ของวันที่ สิบหก จะมาตัวนี้หรือไม่นะครับ จะมาตัวนี้หรือไม่นะมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับเป็น มาลุ้นด้วยกันนะครับอ่ะวันที่ สิบหก จะมาตัวนี้หรือเปล่า หกศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ห้าว่าสั่นเอ้า ห้าเก้าเก้าสี่ห้าสี่มักตัวใดชอบตัวใดจัดตัวนั้น ตอนนี้ แอดเนี่ย โอ้หน้าดำคล้ำเครียดและตากแดดครับ อืมนะครับ สู้ ให้ได้ อ่ะแค่นี้แหละกันเนาะนะครับ เพราะว่าวันหวยออกก็พูดมากไม่ได้ คนจะรีบไปซื้อบ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับ